เหลืองเขียวฮะทีมงานของสาธารณสุขนยอฮะนำทีมโดยบอสใหญ่ของโรงพยาบาลในอามฮะ
สาสุข
หมอไพศาลสุยสาฮะ
ดึงกระเทียนมาอีกตัว
เสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมฮะ เริ่มเกมครึ่งแรกฮะ
จัดเต็มเลยเว้ย
เออเฮ้ยเขาเขาเขา
อ้าวออกไปเองพลาดเดินหน้า ย้อนกลับมาที่โกวัฒนายัง
นี่
ยังไม่ผ่านฮะ
เดี๋ยวออกมาหลังเสียเลยทีนี้
โก เจ้าไก่จิ้ม
เดินคน
เจ้าแทนซัด
ไม่แหโดนแขนไม่แหโดนแขน
ต่อไปฮะ เขียวคำลง
ไปเขียว
ไปที่ไพศาล
บอล ไป
ย้อนมาที่หมอส่ง
เอาแล้วเครื่องติดแล้ว
จิ้ม
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยาก
ติดเซฟฮะ นี่ฮะการเปิดบอลแดนหน้า
ชื่นใจ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่าง
เนี่ย เออปอได้ปอมากระชากหน่อย
กระชากเลยเหรอวะ
เออเดี๋ยวมึงดูปอเดี๋ยวมึงดู เนี่ย เนี่ย เหนื่อยแล้วปอไปกระชากปอเร็วเร็ว
หนึ่งศูนย์นำไปก่อนนะโดนหมอไปสาร
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเออเชียร์หน่อย เออ เออ แข็งไงแข็ง
นำอยู่หนึ่งศูนย์นะ สาสุข
เอาแล้วเอาแล้วไอ้ไอ้
ตัวซัดลูกนี้ไป ไม่ถึง
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ตรงฮะ
มา ไง
หน้าพอดี
เอา โอ้ ยหมอ โอ้
จังหวะสุดท้ายไม่ตรงประตูฮะหมอแจ็คสัตศักดิ์กล่อม
ยโอ้ ย โอ้ย
ออกส้นจ่าแพน
เนี่ย
จิ้มลูกนี้ก็
หมอ
ยังได้เป็นพุ่มทงฮะชมรมผู้ปกครอง
ไอ้ปู ไอ้ไอ้ หมอยังไง ไอ้
ช้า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 
หมอเติมหน่อย หมอโชว์หน่อยโชว์หน่อย skill อะ skill อะเออ
เรียกกันหมดเออ ตามบอลตามบอลอย่าทิ้งบอล
อะไรหมอช้างอยู่ เนี่ย
เสา
ข่าวยังไงกินปัดโจ
หลวงพ่อศิลป์ปัดไว้
ตามบอลอย่างเดียวตามบอลขึ้นบอลดิ ว่าโดนจนได้เหรอ
หลวงพ่อศิลป์มาแล้วเนี่ย มีมีมีนอกอีกเท่าไหร่นะปู อาชีพยังไงนะ
ได้คุกเข่ากับหาร้อย
อ่า ต้องเต้นแล้ว <laughs> นะได้เท่าไหร่อ่ะปูสารสุขชนะวันนี้ได้เท่าไหร่
วันนี้นะ กินน้ำที่
อ่า
มีอยู่ห้าร้อย
อะไร เดี๋ยวเต้นที่มีอยู่ห้าร้อย
เย็นเย็น ยิงยิงบอลตัวตัวบอล
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว
ไปยัง
มาแล้ว เอ้ย
ลุงทอง
รักษาแต่ไว้ หมอลงก่อนครับหมอลงก่อนครับ
ช่วยกันหมอ เฮ้ย
จ้า
อย่ายื้อให้ได้
เจ้าไก่
เอ้ยยังไม่ฟาวเฮ้ยโอ้ย หลวงปู่สิงห์แย่ง ปอ
ปองงอยู่เว้ยไก่อยู่แล้ว
เรียบร้อย
เจ็บเลยเนี่ยสวยไงดีเนี่ยหมดเวลาอยู่แล้ว นั่นน่ะโอ้โห บอกแล้ว
อ้าว
หมด เวลา
เย้
โอ้
เตรียมแอมโมเนียไว้ให้ช่างทอมหน่อย เสียงปรบมือดังๆฮะให้กับทั้งสองทีม
ดีครับดีครับ